สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ยอดจันทร์เลขที่4ครับ
สวัสดีครับ กับผมนายเมธีสุกเกษมเลขที่ 10 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรเก่งหกเลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรลานตวน เลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัตตพรพงษ์จำปา เลขที่ 28 ค่ะ
สื่อที่พวกเราจัดทำขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของวิชาหน้าที่พลเมือง มีเรื่องราวเกี่ยวกับภาคตะวันตก จัดทำขึ้นเพื่อให้ศึกษาเรื่องราวต่างๆ ของภาคตะวันตก และหวังว่าสื่อที่พวกเราจัดทำขึ้นนี้ จะมีประโยชน์ต่อผู้เข้ารับชมค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนของพวกเราได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
ท่องเที่ยวไทย Diamond Room 408 ดิฉันนางสาวธนพรลานตวน
ดิฉันนางสาวพัตตพรพงษ์จำปา
วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องภาคตะวันตก เป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทย ในระบบการแบ่งแบบ 6 ภูมิภาค ตามคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ และเป็นภูมิภาคย่อยของภาคกลางของระบบการแบ่งแบบ 4 ภูมิภาค ภาคตะวันตกมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่า ทางทิศตะวันตกติดต่อกับภาคเหนือ ทางทิศเหนือติดต่อกับภาคกลาง ทางทิศตะวันออกติดต่อกับภาคใต้ ภูมิภาคนี้ยังมีความหลากหลายตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ ซึ่งแตกต่างกันค่อนข้างมาก ภาคตะวันตกประกอบไปด้วย จังหวัดทั้งหมด 5 จังหวัดดังนี้ 1. จังหวัดตาก 2. จังหวัดกาญจนบุรี 3. จังหวัดราชบุรี 4. จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ลักษณะภูมิศาสตร์ภาคตะวันตก ภาคตะวันตกของประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ 53,679 ตารางกิโลเมตร ที่ตั้งและขอบเขตของภาค ทิศเหนือมีดินแดนเหนือสุดของภาคอยู่ที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ทิศตะวันออกมีดินแดนติดต่อกับสุพรรณบุรี อุทัยธานี กำแพงเพชร สุโขทัย นครสวรรค์ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และอ่าวไทย ดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกสุดของภาคคืออำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ทิศตะวันตกมีดินแดนติดต่อกับประเทศพม่า มีเทือกเขาถนนธงชัย และเทือกเขาตะนาวศรีเป็นพรมแดนธรรมชาติ ทิศใต้ ดินแดนที่อยู่ใต้สุดของภูมิภาค อยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ภาคตะวันตก อาหารชนิดแรกคือลาบเพกา ลาบเพกา เพกาเป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่ง ที่เจริญเติบโตได้ในดินแทบทุกชนิด ฝักอ่อนของเพกาที่ยังไม่แข็งแรง มีรสขมร้อน นิยมรับประทานเป็นผัก แต่ต้องนำไปเผาไฟให้ไหม้เกรียม แล้วขูดเอาผิวที่ไหม้ออก สามารถนำไปทำได้หลายเมนู อาทิ นำไปผัดหรือแกง เป็นผักแกล้มลาบ ก้อย ยำ หรือแม้แต่เป็นนำมาลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ คุณค่าอาหารทางโภชนาการ ลาบจะเป็นเมนูที่เกือบทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นลาบเหนือ ลาบอีสาน แต่ที่กล่าวถึงในที่นี้คือ ในลาบเพกา ซึ่งเป็นลาบผักพื้นบ้าน ทางภาคตะวันตกนิยมนำฝักเพกามาทำลาบ ซึ่งลาบจะมีสองประเภทก็คือ จะเป็นลาบผัก ไม่มีเนื้อสัตว์เลย หรือว่าอาจจะใส่เนื้อสัตว์เข้าไป เพื่อเพิ่มโปรตีน โดยการนำเอาหมูสับหรือหมูบดไปรวนๆ ให้สุกแล้วก็เอามาผสมกับเพกา หรือที่บางคนเรียกว่าลิ้นฟ้าที่นำไปย่างในการทำลาบ ก็จะมีส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือข้าวคั่ว และมีการใส่ใบสะระแหน่เข้าไป2อย่างข้างต้น เป็นองค์ประกอบหรือเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำลาบ เครื่องแกงที่ทำลาบก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพริก หอม กระเทียม แล้วก็ใส่ตะไคร้ หรือบางคนก็อาจไม่ใส่เลยก็ได้ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการของเมนูนี้ จะให้พลังงานค่อนข้างต่ำ 1 ถ้วยหรือ 1 จาน ที่เรารับประทานต่อครั้ง เพียงปริมาณ 120 แคลอรี่ ก็เป็นพลังงานที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือถ้าไม่ใส่เนื้อหมูเลย พลังงานก็ยิ่งจะลดลงไปอีก และโปรตีนก็ลดลงไปด้วย และเราก็จะมารู้จักกับอาหารชนิดที่2นะคะ คือแกงเลียงผักหวานป่า แกงเลียงผักหวานป่า ผักหวานป่าจะเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านแหล่งโปรตีน วิตามินซี และพลังงาน นอกจากนี้ยังมีปริมาณเยื่อใยพอสมควร ช่วยในการขับถ่ายให้ดีขึ้น ผักหวานป่าเป็นเครื่องยาไทยจำพวกผัก จะใช้ส่วนรากมาทำยา รากมีรสเย็น สรรพคุณพบว่าผักหวานป่าจัดเป็นทั้งอาหารและยาประจำฤดูร้อน แก้อาการของธาตุไฟได้ตามแพทย์แผนไทย ส่วนยอดก็นิยมนำมาปรุงอาหาร มีรสหวานกรอบ ช่วยแก้ร้อนใน กระหายน้ำ และระบายความร้อนหรือใช้ปรุงเป็นยาเขียวเพื่อลดไข้ลดความร้อน ปัจจุบันพบว่ามีการนำมาพัฒนาเป็นชาผักหวานป่า ทำเป็นเครื่องดื่มต้านอนุมูลอิสระ ส่วนของผักหวานป่าที่นำมาใช้กินเป็นผักก็คือใบและยอด โดยใช้เป็นผักจิ้ม ซึ่งต้องลวกให้สุกเสียก่อน หรือนำไปทำเป็นแกง เช่น แกงเลียง หรือแกงจืด นอกจากนั้นยังนำไปผัด เช่น ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่เจียว เป็นต้น คุณค่าอาหารทางโภชนาการ ผักหวานป่าเป็นผักที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีรสชาติอร่อย ส่งผลให้ราคาค่อนข้างสูง การแต่งกายในภาคตะวันตก การแต่งกายในภาคตะวันตก ชาวไทยในภาคตะวันตกแต่งกายเช่นเดียวกับชาวไทยในภาคกลาง เนื่องจากภาคตะวันตกเป็นจังหวัดชายแดนที่ติดต่อกับพม่า จึงมีชนกลุ่มน้อย ประกอบด้วยกะเหรี่ยง มอญ และพม่า เข้ามาอาศัยปะปนอยู่ตามบริเวณที่เป็นชายแดน ลักษณะการแต่งกาย ผู้ชายสมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง นิยมสวมใส่โจงกระเบน สวมเสื้อสีขาว ติดกระดุม 5 เม็ด ที่เรียกว่า ราชปะแตน ไว้ผมสั้นข้างๆตัดเกรียน ถึงหนังศีรษะข้างบนหวีแสกกลาง ผู้หญิงสมัยก่อน การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง นิยมสวมใส่ผ้าซิ่นยาวครึ่งแข้ง ห่มสบายเฉียง ตามสมัยอยุธยา ทรงผมเกล้าเป็นมวย และสวมใส่เครื่องประดับเพื่อความสวยงาม การรักษาโรคหรือสมุนไพร สมุนไพรที่ว่านั้นคือว่านมหากาพย์เป็นสมุนไพรมงคล ว่านมหากาพย์ถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลที่นอกจากจะปลูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนำโชคลาภมาให้เราแล้ว ว่านมหากาพย์ยังเป็นสมุนไพรมากประโยชน์ที่ไม่ค่อยมีใครจะรู้จักสักเท่าไหร่ ว่านมหากาพย์เป็นไม้เลื้อยอวบน้ำ ชอบความชื้นสำหรับคนภาคใต้และคนภาคตะวันตก อาจจะคุ้นเคยกับสมุนไพรชนิดนี้ เนื่องจากจะพบได้มากในพื้นที่ภาคใต้และทิศตะวันตกของประเทศไทย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราแถบเอเชีย อาทิ พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม โดยจะพบมากในที่ร่มไม้หรือที่โล่งในทุกๆปีเราจะมีโอกาสได้เห็นดอกสีเหลืองสดใสของว่านมหากาพย์กันเพียงปีละครั้ง คือในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ว่านมหากาพย์ว่านมงคล คุ้มครองผู้ปลูก สรรพคุณด้านสมุนไพร ว่านมหากาพย์รักษาเริมงูสวัด โรคเริมงูสวัดหากใครเคยเป็นก็คงจะทรมานไม่น้อย แต่หากมีว่านมหากาพย์ติดบ้านไว้แล้ว หมดกังวลกับอาการเหล่านี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าว่านมหากาพย์สามารถช่วยรักษาโรคเริมและงูสวัดได้ โดยใช้รากและใบสด 5-6 ใบ มาทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนำไปตำและพอกบริเวณที่มีอาการทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ทำติดต่อกัน 3 วัน จะเริ่มอาการดีขึ้น ลดอาการปวด บวม และแผลจะเริ่มแห้งสนิท มหากาพย์ถือเป็นสมุนไพรทรงคุณค่าอีกชนิดหนึ่ง ที่คนรุ่นหลังไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก หากอยากให้คนรุ่นหลังรู้จักว่านมหากาพย์กันมากขึ้น ก็ลองหามาปลูกไว้ที่บ้าน ก็น่าจะดีไม่น้อย เป็นได้ทั้งสมุนไพรและไม้มงคล เหมาะกับการปลูกประดับบ้านอย่างทีเดียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรเขื่อนหก จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาลัทธิความเชื่อ และที่อยู่อาศัยของชาวตะวันตกค่ะ ชาวตะวันตกส่วนใหญ่ปลูกบ้านมีลักษณะของตนเอง แบบหลังคาไม่มีจั่ว หลังคายกอกสูง มุงด้วยต้นตับกก ไม่ใช่ตับจาก รูปหลังคาลาดคุ้ม เป็นรูปคล้ายกระโจม คลุมลงมาต่ำเตี้ยจรดฝา ดูไกลๆจะดูเหมือนไม่มีฝาบ้าน เพราะหลังคาคลุมมิดจนมองไม่เห็น เป็นโซ่งจะไม่มีหน้าต่าง เนื่องจากโซ่งมาจากเวียดนามและลาว อยู่ตามเทือกเขา อากาศหนาวเย็น ไม่ชอบมีหน้าต่าง ให้ลมโกรก พื้นปูด้วยฟากไม้ไผ่ รองพื้นด้วยหนังสัตว์ มีใต้ถุนบ้านสูง โดยใต้ถุนบ้านใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ด้วย ไทดำ เป็นที่รู้จักของชาวไทยว่า ไทโซ่ง หรือไทดำ ชาวไทยทรงดำหลายหมู่บ้านในเขตอำเภอพนมทวน อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี บ้านห้วยยาง บ้านดอนมะเกลือ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนใหญ่ชาวบ้านไทยทรงดำที่อพยพมาจากจังหวัดราชบุรี และจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ โดยถิ่นฐานบ้านเดิมของบรรพบุรุษคือ เมืองแถงหรือเมืองแถน ปัจจุบันคือเมืองเดียนเบียนฟูทางตอนเหนือของเวียดนาม ชาวไทยทรงดำยังคงถนอมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นไว้ได้เป็นอย่างดี มีการสืบสาน เรียนรู้ ถ่ายทอดแก่อนุชนรุ่นหลัง
วิธีการเกษตร ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำประมงของภาคตะวันตกนะคะ การทำประมงคือประชากรส่วนใหญ่จะใช้ในการทำประมงเพื่อหารายได้เข้าสู่ครอบครัว การประมงคือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แพร่หลายของภาคนี้ ทั้งการประมงน้ำเค็ม การประมงน้ำจืด และการเลี้ยงสัตว์น้ำ จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ที่มีพื้นที่บางส่วนติดต่อกับอ่าวไทย ประชากรจำนวนมากในพื้นที่ของชายฝั่งของสองจังหวัดนี้ มีอาชีพทางการเกษตรของประมงน้ำเค็ม ส่วนประชากรในจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และตาก ที่อาศัยใกล้อ่างเก็บน้ำ หรือมีแม่น้ำไหลผ่าน จะประกอบอาชีพการประมงน้ำจืด และประชากรในส่วนที่ราบ มักนิยมขุดบ่อเลี้ยงปลาน้ำจืดกันแทบทุกจังหวัด การเลี้ยงสัตว์ ภาคตะวันตกเป็นแหล่งการเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าที่สำคัญ เนื่องจากมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่สูง มีภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างขวาง และมีพื้นที่ราบใกล้ชายฝั่งทะเลและลุ่มแม่น้ำ ประกอบกับภาคตะวันตกเป็นภูมิภาคที่อยู่ใกล้กรุงเทพ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ทำให้ประชาชนนิยมเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้า การเพาะปลูกของประชากรในภาคตะวันตก การเพาะปลูก การที่ภาคตะวันตกมีเขื่อนชลประทานหลายแห่ง เช่น เขื่อนภูมิพลในจังหวัดตราด เขื่อนแม่กลอง เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนท่าทุ่งนาในจังหวัดกาญจนบุรี การเพาะปลูกในภาคนี้จึงได้อาศัยน้ำจากระบบชลประทานเข้าช่วย และมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาคกลาง อย่างไรก็ตาม ยังพบว่าได้ผลผลิตแต่ละปีไม่ค่อยมากนัก การทำป่าไม้ การที่ภาคตะวันตกมีภูมิประเทศเป็นภูเขาและที่สูง เคยเป็นภูมิภาคที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยป่าไม้ที่มีค่ามาก เช่น ไม้มะค่า ไม้สัก และไม้ไผ่ เป็นต้น แต่ปัจจุบันมีเหลืออยู่น้อยมาก รัฐบาลจึงมีนโยบายอนุญาตให้นำไม้จากพม่าเข้ามาทางจังหวัดตาก และกาญจนบุรีได้ อาชีพการทำป่าไม้ จึงเป็นอาชีพสำคัญอย่างหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีและตาก แต่หลังจากพ.ศ. 2532 เมื่อรัฐบาลได้ออกกฎหมายควบคุมการทำไม้ และแปรรูปไม้อาชีพนี้ก็ซบเซาลง
สวัสดีครับกับผมนายพิรพัฒน์ยอด
อีแพรมึงหันหลังนะมึงจะหัวเราะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรลานตัวเล็ก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรเขื่อนหกเลขที่ 20 ค่ะ 16 สื่อที่พวกเราจะทำขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของวิชาหน้าที่พลเมือง ให้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับภาคตะวันตก จัดทำขึ้นเพื่อให้ศึกษาเกี่ยวกับภาคตะวันตก และหวังว่าคนที่เข้ามาดูสื่อของเราจะ
อย่าเอ้ย
โอ้ย
บักเด้